안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยกับความเลิศของ LISA ใน ไอ จี นะครับตอนนี้เนี่ยยอดฟอลทะลุขึ้นมาอีกแล้วนะครับเป็น เก้าสิบสามจุดหก ล้าน followers กันไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่จบงานที่ Bvlgari ไปเนี่ยยอด Twitter ก็แตกแตนยอดฟอล ไอ จี ก็ขยับนะครับขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามจุดหก กันแล้ว บอกเลยว่างานนี้เนี่ย LISA ได้พื้นที่สื่อกันเต็มเปี่ยมเต็มที่มากๆเลย ตกคนเข้าด้อมอีกเพียบเลยนะครับเพราะว่าความสวยแบบ queen เลยของ LISA นั้นเนี่ยทำเอาทุกคนที่ได้เห็นต้องตกตะลึง และก็ตกหลุมรักแน่นอนนะครับไม่งั้นเนี่ยยอดไม่ขยับขึ้นมาเร็วขนาดนี้นะครับนอกจากยอด ไอ จี LISA เนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามจุดหก ล้าน followers แล้วนั้นก็ยังส่งผลนะครับให้ LISA เนี่ยยังคงครองสถิติในอันดับที่หนึ่งได้ต่อกับยอด follow นะครับของศิลปิน K-pop ซึ่ง LISA เนี่ยครองอันดับที่หนึ่งนะครับกับยอด follow สูงสุดในวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นั่นเองด้วยยอดที่เพิ่มขึ้นมามากถึง ห้าหมื่นสองพัน followers นะครับสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งกันเลย ยอดก็เลยพุ่งขึ้นมาเป็น เก้าสิบสามจุดหก ล้านนั่นเอง LISA ของเราอยู่ในอันดับที่หนึ่งของวันที่ สิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานี้วันเดียวกันเลยกับที่เรานั้นได้เห็น LISA กับชุดเดรสดำในตำนานบทใหม่ของ Bvlgari และในครั้งนี้ LISA ครองอันดับที่หนึ่งตามมาด้วยอันดับที่สองคือ V จาก บี ที เอส อันดับที่สามคือ ไอ ยู นะครับและอันดับที่สี่คือโรเซ่จาก Blackpink นั่นเองซึ่ง LISA ของเรานั้นก็เป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับใน ห้า อันดับนี้ที่มียอดเพิ่มขึ้นมาอยู่ในหลัก ห้าหมื่น followers นะครับคนอื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ในหลัก สี่หมื่น เป็นต้นไป แต่ LISA ของเรายืนหนึ่งนะครับในยอดฟอลอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ LISA เนี่ยยังถูกพูดถึงอีกครั้งในเรื่องความสวยของเงานั่นเอง เงา LISA นะครับที่แฟนๆเนี่ยต่างบอกว่าสวยยันเงา อันนี้ก็คือไม่เกินจริงเลย ในรูปนะครับเราจะเห็นถึงรูปที่ LISA ยืนถ่ายอยู่ แต่ว่าให้ feel แบบถ่ายเหมือนเป็นเงาของ LISA นั่นเองนะครับความจริงเนี่ยก็คือการหรี่แสงลง แต่เรานั้นก็จะได้เห็นถึง LISA นะครับที่ดูเหมือนเจ้าหญิงมากๆ เหมือนเป็นเงาของเจ้าหญิงที่กำลังจะฉายแสงออร่าตัวเองออกมาเพื่อพบปะกับประชาชนนั่นเองนะครับ LISA สวยจริงๆ สวยตั้งแต่การมวยผมขึ้นมา แล้วก็รูปร่างของหน้าตา LISA นะครับที่ถึงแม้จะเห็นไม่ชัด แต่ก็รู้เลยว่าสวยมาตั้งแต่ แปดร้อย กิโลเมตรไกลๆนู้นแล้ว นอกจากนั้นแฟนๆก็ยังนำเอารูปภาพเงาของ LISA นะครับหรือว่ารูปถ่ายในมุมมืดเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับอยู่ในเฟรมเดียวกัน ซึ่งบอกเลยว่าสวยตระการตาสุดๆคำว่าสวยยันเงาเนี่ยต้อง LISA เป็นตัวอย่างของจริงเลยนะครับไม่ว่าจะรูปไหนก็ตาม ไม่ว่าจะสถานที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเงาแบบไหนจะมืดมากมืดน้อยยังไงเนี่ย LISA ก็ยังดูสวยอยู่ดี และงานใหม่ Bvlgari ครั้งนี้ LISA ก็ปล่อยตำนานสวยยันเงาออกมาให้แฟนๆเนี่ยของเราได้หวีดอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ชาวโลกมากๆเลยนะครับความสวย LISA แม้กระทั่งปลายผมหรือว่าเงาของการมวยผมเนี่ยก็ยังสวยสวยอยู่ดี คลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้เพียงเท่านี้หอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ